หนูจะ
เอ้าแม่นหยังคือวางสั่น อยู่เฮ็ด พี่น้องค่ะแม่ยังบ่ทันได้พร้อมเลยค่ะนี่แหละค่ะมาแบบว่าบ่ทันได้ตั้งโต สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพร้อมกันสวัสดีค่ะวันนี้มาพร้อมกับลูกสาว
สวัสดี
ต้องจ้างนางเขียนภาษาไทยด้วยมาม่า1ห่อ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเขียนไปแบบหน้าบูดหน้าบึ้ง นั่งอยู่ข้างเตามาม่ากำลังต้มใช่ไหมคะวันนี้หนู จะกิน
Is that how you spell it?
ได้มีไมโทได้มีไมโทด้วยนี่นะคะก็ค่อยๆสอนกันไปนะคะเพราะว่าอยากให้นางได้ในสิ่งที่แม่รู้ในสิ่งที่แม่เห็นถึงว่าแม่จะไม่เก่งแต่ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะค่อยๆสอนกันไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันอะไรอ่านให้ อ่านตั้งแต่เขียนเริ่มแรกเลย
เด็กหญิงธิดารัตน์แมล
อ่านแห้งๆ
วันอาทิตย์ ที่ 10 เดือนกันยายน พ.ศ. 2566 หนูกำลังต้มมาม่าค่ะ แต่ ยังไม่ สุกค่ะ ตอนนี้จะได้กินมาม่าเผ็ดๆค่ะ
อะไรก็เกี่ยวกับมาม่าเพราะนางชอบมาม่าฝรั่งน้อยบ้านนี้ชอบมาม่ามากค่ะเพื่อนๆค่ะก็เลยเอาสิ่งมาล่อ ต้องมีสิ่งมาล่อถ้าไม่อย่างนั้นนางก็จะทำไปแบบว่าไม่เต็มใจโอเคอ่ะเขียน เขียน
เขียนว่า
เขียนยังอีกอยู่บอกว่าจะเขียนเองโอเคอยู่บอกอย่าหมุนอย่าหมุนเก้าอี้นั่งดีๆเขียนดีๆ
โอ้
นี่แหละค่ะเราก็แบบ เราคนเป็นแม่เนาะเราก็ค่อยๆบอกค่อยๆสอนกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าตาน่ะจดจ้องอยู่กับหม้อค่ะหม้อมาม่าเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเป็นเพื่อนดู เขียนถึงใดแล้วเร็วๆค่ะเร็วๆไหนอ่านให้แม่ฟังดีๆเบิ่งลายมือพี่น้องค่ะลายมือ
I not finished writing yet.
ลายมือเขียนจังหวัดด้วยวันนี้เขียนจังหวัด ด้วย
I will.
เราก็ค่อยๆทำกันไปนะคะเพราะว่าทำไมถึงต้องสอนลูก เราก็อยากให้ลูกได้ในสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นนะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าถ้าเราสอนกันตอนนี้ ถึงว่าลูกจะไม่พูดถึงว่าลูกจะได้ไม่มากแต่ก็ยังลูกก็ยังได้อยู่เพราะว่าถ้าลูกโตขึ้นเราไม่ เผื่อเขาอยากไปอยู่เมืองไทยเผื่อเขาไปมีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทยก็จะได้ง่ายจะได้มีพื้นฐานในตอนนี้นะคะเพราะว่า บางอักขระบางตัวบางอักษร ถ้าเราไม่สอนให้เขาออกเสียงตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กนะคะเลยมีบ่มีไม่เอก เขาจะพูดออกเสียงแบบเป็นเสียงเพี้ยนเลยนะคะ ตอนนี้ขนาดว่าเราสอนกันทุกวัน ขนาดอ่านและเขียนก็ยังเป็นอ่านออกเสียงด้วยสำเนียงที่แบบว่าเป็นสำเนียงเพี้ยนๆนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ต้องสอนกันแบบว่าตัวต่อตัว สอนน้องเสร็จก็ต้องสอนพี่ <laughs> และก็สอนทั้งสามีไปด้วย แต่ว่าสามีสมองไม่ไปแล้วนะคะ สอนเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ครูคนนี้เครียด เครียดยิ่งกว่าเดิม เครียดยิ่งกว่าสอนลูกอีกนะคะ เพราะว่าแกก็พูดได้เป็นบางคำ เข้าใจได้เป็นบางคำ แต่แกจะเขียนได้นะคะ เขียนชื่อตัวเองถูก ขนาดว่าเขียนชื่อตัวเองก็ยังใช้เวลาสักนิด เพราะว่าแกไม่ค่อยได้เขียน ไม่ค่อยได้อ่านนี่แหละค่ะ แต่ว่าเด็กๆเขาไหลลื่น เพราะว่าอย่างที่เขาบอกแหละค่ะ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก ถ้าเราสอนกันตั้งแต่เขาเป็นเด็ก สอนแบบนี้ค่อยๆสอนกันไป เขาก็ซึมซับไปจำไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ลายมือถึงว่าลายมือจะไม่สวย แต่ก็พออ่านออกเขียนได้ พอแม่ก็รู้ว่าเขาเขียนอะไร หนูเขียนชื่อแม่ถูกไหม
Yeah.
ลำปางไม่ถูกนะนี่ ลำปางไม่ถูกค่ะ นี่นะคะ ลำปางต้องเป็นงองูค่ะ ถ้านี้เป็นลำปานโนเขียนงองูดีๆ ค่ะ
I will.
หนูอ่านให้ท่านผู้ชมฟัง โอ้ย พี่น้องค่ะ จังหวะเอียงคุณบอกว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนว่าหนูเขียนอะไร ลายมือต้องใช้
เลย พังงา
แว่นขยะ
ปัตตานี บ
พูดดีๆ
ุรีรัมย์ สระแก้ว สระบุรี ลำพูน ลำปาง and then that one going to be Chiang Mai.
อ่านโอเค เชียงใหม่ โอเค ออกเสียงก็อย่างนี้นะคะเพื่อนๆคะ
Is that
เพราะว่าเชียงถูกแล้วเชียงเพราะสระไอไม้ม้วน
no
เพราะว่าเด็กอังกฤษถ้าอ่านภาษาไทยสำเนียงก็จะออกเป็นแบบเพี้ยนๆนิดๆนะคะ ก็พอเข้าใจพอไปวัดไปวาได้นะคะ นี่แหละค่ะ ทำไมต้องเป็นสิ่งที่ว่าเราต้องพยายามบอกพยายามสอน เราจะไปใส่อารมณ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่สนุกกับการเรียนสมอง เขาก็จะไม่ไปค่ะ
Yeah, and then this one, Chiang Mai, Chiang Rai.
เอาเสียงดีๆต่อไปอะไร จังหวัดใกล้ๆกัน ตอนนี้นางจำจังหวัดแต่ก่อนจำจังหวัดได้หมดนะคะ ทั้ง 70 จังหวัดของเมืองไทยแต่ก่อนจำได้หมดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้วันนี้ขอให้เขียน 15 จังหวัด ขอให้จำได้ทั้ง 15 จังหวัดก็ดีแล้วค่ะ อ่ะ ต่อไปแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอน โอเคค่ะ แม่มีไม้เอกด้วย ห้องหอ โน ไม่มีวอแหวน โน แม่ถูกแล้ว ไม้เอก แม่ฮ่องสอน ไม้เอกค่ะ ไม้เอก ห้อง
That is
โน ห้องสอน ค่อยๆสอนกันไปชอบ ซับฝรั่งน้อยบ้านนี้ชอบข้าวเหนียว ชอบส้มตำ โอเค ชอบส้มตำ ชอบไก่ย่าง ไส้กรอก
Yeah, and then this one
เกือบถูกหน้าแม่
is แม่ฮ่องสอน
เย่ไม่ต้องทำไม่ต้องออกเสียงขนาดนั้นท่านผู้ชมเข้าใจ โอเคค่ะอาเขียนไป ต่อไปอะไรคะ พรุ่งนี้หนูก็ต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ โอเค เตรียมตัวไปโรงเรียน
Spell it?
ขอนแก่นได้หรือยัง ขอนแก่นได้หรือยัง นี่ค่ะ จังนมขอนแก่นไม่มีไม้เอกไม่มีไม้โทค่ะ จังหวัดที่แม่เคยอยู่นะคะ ขอนแก่น แล้วก็ไม้นอหนู นครปฐมเขียนถูกไหมนคร นอหนู นอหนูคอควายรอเรือ อ่านว่านครปฐมปอปา เดี๋ยวเดี๋ยวประรอเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็งงเหมือนกันนะคะ ว่านครปฐมสะกดยังไงนะคะ อย่าว่าแต่ลูกนะคะ ตอนนี้แม่ก็งงไปหมดแล้วนะคะ ว่านครปฐมสะกดยังไงนะคะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เขียนนานนะคะ
Wait, how do you know?
Don't get it for another 2 weeks.
ทอฐาน ทอฐาน มอม้า นครปฐม
ทอฐาน
ทอฐาน no no ไม่ถูก
Every time she wants Mama now, you got to give her
ทอ ฐาน เนี่ย ทอฐานแบบนี้คล้ายๆ จอจานแล้วก็มีหัวขึ้นไป มีมงกุฎด้วย นี่ค่ะ แม่ต้องใช้ Google นะคะ บางคำเพราะว่าแม่ก็จำไม่ได้ทุกคำทุกตัวอักษรทำไมไม่มีปอปาก่อนปฐมถูกแล้ว ปอปาด้วยนครคอควายหัวออกข้างนอกเย่ค่อยๆบอกกันไป ค่อยๆสอนเราจะไปใส่อารมณ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีเขาก็จะเรียนเรียน แบบไม่เอาอยู่ในหัวมอม้านครปฐมต่อไปอะไรอีกมี
Did I do it good?
หลาย
Wait, wait, I have one.
โอเคนางจำได้ นครอะไร
ลา
สอเสือสระอีอ่ะอ่านให้ท่านผู้ชมฟัง
นครราชสีมา
โอ้นางจำได้นะคะ จังหวัดนครราชสีมา โอเค ต่อไปอะไร capital of Thailand เมืองหลวง ชื่อว่าเมืองหลวงคืออะไร
Isn't it have that really, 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 really long name?
No, the short name ชื่อว่าหยัง กรุง
กรุงเทพ
เนี่ยเขียนลงไป นางก็จำไม่ได้นะกรอเยอุงอเยกรุงเทพมหานคร is the long name กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหา มะมอม้า หาหอหีบ yeah มหาหอหอ yeah นคร the same นคร here yeah say กรุงเทพมหานคร did the short
I thought that was a longer name.
อันนี้ No, it's got more than that. It's got longer. But I can't. กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ it longer than that. I only remember this กรุงเทพมหานคร
What about that one where like
เพราะว่าแม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แม่ก็ต้องทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ค่อยๆบอกกันไป นางถึงจะเข้าใจนะคะ บางทีถ้าพูดแต่ไทย นางก็ไม่เข้าใจ แบบไม่เข้าใจ100%นี่นะคะนั่งดีๆค่ะ ต่อไป อะไร
What about that one with the three like
ฮะ
let get
no
go?
ระยองอ่ะเขียนลงไป
<laughs> Yeah.
นางจะจำระยองระนองยะลาได้
ละ
no รอเรือระเขียนใหม่
ยอง
ว่าเคยสอนเขาเขาก็จะจำได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ
ระยอง
ระนอง same ระ
Yeah.
นองนอหนู
นอง and then ยะลา
yeah พูดเร็วๆได้ไหม พูดเร็วๆ
<laughs> Wait, I will.
โอเคเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพูดนะคะ
ละนองละยอง I can't say it.
No เอาไม้เอาไม้เอาไม้พูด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 ช้าๆ no เอาไม้เอาไม้ระนองระยองยะราระนองระยองยะยา
ละยงละนองยะยา ละนอง
แม่ก็พูดไม่ได้ค่ะ
ละ ยองยะลา
นี่นะคะเพื่อนๆ
ละนองละยองยะยา
กว่าจะสอนกันได้กว่าจะเขียนเสร็จโอเคถึงไหนแล้วเสร็จหรือยังต่อไปอะไรเขียนวันด้วยหนูจะได้จำได้วัน เขียนเดือนด้วยโอเคนะเขียนดีๆสวยๆดีๆสวยๆค่ะ ดีๆสวยๆจะได้จำได้
Shut it.
เด็กๆเขาโนอังคารคานคอควาย อังถูกแล้ว คานคอควาย เด็กๆเขาหัวดีเขาความจำเก่งถ้าเราสอน ตั้งแต่ที่เขายังเด็กๆเราป้อนไปเลยค่ะเราป้อนข้อมูลลูกไปเลยเราอยากให้ลูกได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรเราป้อนไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้สมองเขารับเต็มที่ แต่เมื่อถึง13 14มาคือเขาจะไม่อยากเรียนแล้วนะก็คือจะเห็น ในส่วนของพี่ชายเขาค่ะว่าตอนนี้พี่ชายเริ่ม13ปีก็ไม่ค่อยอยากจะรับรู้ไม่ค่อยอยากจะเขียนแล้วคือเขาบอกว่าเขาเขียนได้แล้วเขารู้แล้วทำไมเขาต้องเรียนต่อไปอีกอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเพราะว่าเด็ก อยู่ใน ช่วง
Yeah, when's Dawson gonna do it?
Come on เขียนต่อสุกสออะไรไม่ใช่สอเสือ
No, that's so that one, the one where it goes like this.
สอ อะไร วันศุกร์เนี่ยสออะไรบอกแม่
So
สอสา เนี่ยถูกต้องอ่ะต่อไปอะไรเดือน
Salah. Ooh.
อ่ะเขียนเดือนเร็วๆเขียนเดือนด้วย อ่ะยูไล่วันให้ท่านผู้ชมฟังตั้งแต่วันอะไรเริ่มแรก วัน
One.
อะไรอ่ะ วันอะไรที่ยูเขียนอ่านด้วย
วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์
ยูออกเสียงให้มันถึงวันจันทร์วันอังคาร
วันจันทร์
วันอังคาร
วันอังคาร
วันพุธ
วันพุธ
วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดี
นั่งให้ดีวันศุกร์
วันศุกร์
วันเสาร์
วันเสาร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เดือนด้วย นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> กว่าที่เราจะสอนกันได้ แม่นี่แบบว่า ผมแทบจะร่วงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราไปจ้างคนอื่น
Like that.
มกราคมถูกแล้ว ถ้าเราไปจ้างคนอื่นนะคะ ที่นี่เขามีครูจ้าง เขามีครู สอนภาษาไทย กุมภาพันธ์ก
Oh.
ไก่เฟิร์ส ชั่วโมงหนึ่ง10กว่าปอนด์นะคะ12ปอนด์อะไรประมาณนี้ คือหลายปีก่อนแล้วที่ได้ยินมานะคะ
Put the cat on.
ทอทงกาลัน แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า ชั่วโมงจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าค่าแรงของอังกฤษขึ้น ชั่วโมงก็ต้องขึ้นตามค่ะ แม่สมศรีไม่มีปัญญาไปหาเงินไปจ้างให้ เด็กๆเสียค่าไปเรียนภาษาไทย เราก็ค่อยๆสอนกันไปค่ะ ค่อยๆ อะไรที่เราอยากให้ลูกได้ แม่กับพ่อเนี่ยนะคะเป็นครูของลูก เป็นครูที่หนึ่งของลูกเลย เป็นครูคนแรกของลูกเลยค่ะ อยากให้ลูกได้รู้ได้เห็นอะไรอ่ะเดี๋ยวอ่ะ no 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 อหย่างนี้ พฤษะถึกแล้วพฤษะสะต้องสอบฤษีเอาไงเอาออก เขียนเดือนนะคะตอนนี้ สะ เย่พอสำเภานะบัตตานี่ พอสำเภา คล้ายๆท้อถุงอ่ะเนี่ย แล้วก็มีหัวออกมาทางนอก
Like this.
แย่นั่นแหละพอสำเภาพฤษภาคมเย่ ต่อไปเดือนอะไรต่อไปนี่นะคะเพื่อนๆคะ แม่ให้เขียนวันละหนึ่งหน้าค่ะ no มิดแย่ถูกแล้วมิถุ มิถุทอถุงไม่ใช่นอหนู เขียนดีๆ มิถุทอถุงทอถุง same ทอถุงไหนล่ะ อันไหนนี่แค่เอาหัวเข้าทั้งในเขาเอิ้นทอถุง เอาหัวเข้า ทอถุงเอาหัวออกเป็น พอสำเภา มิถสระอุด้วยมิถุนายนเราค่อยๆสอนกันไปค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สอนกันไปแบบว่างูงูปลาปลาไปนะคะ พอให้ลูกได้
I forgot what the seventh one.
มิถุนากรกฎาเดือนกรกฎาต่อจากมิถุนากอไก่กลกลกกรกฎาเย่ เก่งมากกรกฎาแล้วก็อะไรเดือนเกิดหนู
สิงหาคม
จำได้ใช่ไหม โอเคต่อไปอะไร
กันยายน
เดือนนี้ใช่ไหม
Yeah.
เดือนหน้าอะไรเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนอะไร
ตุลาคม
ถูกต้องลอลิงลา ต่อไปพฤษะ
พฤศจิ
เย่ตัวลึเย่พฤษะ
กาย น
แม่นบ่ล่ะ
I don't know.
เออเดี๋ยว
พฤศจิ
แม่ก็งงคือกันพฤษะ
กาย น
พฤศจิ เดี๋ยวแม่หาก่อนพฤศ จิ
Can you pour out my mama soup?
โอเคพฤศจิกายนแล้วก็เดือนสุดท้ายเดือนอะไร
And no more left on the
เดือนสุดท้ายเดือนอะไร
ธันวาคม
โอเคนั่นนะคะเขียนเสร็จนางก็จะกินมาม่านะคะเพื่อนๆขานางต้องมีสิ่งตอบแทนด้วยขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะดีๆ
ขอบคุณทุกๆกำลังกายในใจ
ที่มาหนุนมาดันมาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีและน้องซันล่าเขียนภาษาไทยเสร็จแล้วค่ะหน้าหนึ่งนะคะวันนี้เขียนเสร็จไปเลยค่ะลายมือต้องเอาแว่นขยายอ่านนะคะทั้งเขียนผิดเขียนถูกก็ว่ากันไปค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะเอาไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะยกมือขึ้นสวยๆสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัส
โนสวยๆจังสิดีๆ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ดี ขอบคุณค่ะ
หนูขอตัวกินมาม่าแล้วค่ะ
หนูขอตัวกินมาม่าแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ